2เอ้ยอันดับ
ไอ้คนแม่งวิ่งผ่านข้างบนไม่น่าจะขึ้นไปอยู่ข้างบนนะน่าจะ
ที่ 3นะครับอันดับที่3
โดดลงมาเลย
โอ้ อาจารย์31 31 31อาจารย์
ไม่ต้องทำอะไร
อ่านเอ็กซ์จอร์ดมอส
แค่วิ่งเฉยๆ ไม่ได้ทำอะไรแค่วิ่งเฉย
เอ็กซ์จอร์ดมอส เราจะไปดูเบนนะครับ
อาจารย์ข้างหน้าบนโอ้แตก
ลูกซองมาจากไกล
เนี่ย ไม่ต้องเป็นเรา
เดินไปข้างหน้าหนึ่งข้างหน้าหนึ่งตัวข้างหน้าหนึ่งตัว บันไดสามแยกสามแยกมีสามแยกขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย
เออสวย
ไม่ชอบเลย
แท่นมีแท่นหนึ่ง ไปเลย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 
อ้าวเหลือ1คนครับ
เดินไปช้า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 เดี๋ยวบอกให้
เหลือ26
ขวามือขวามือหนึ่ง ขวามือขวามือตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ มีหนึ่งตัวมีตัว เออตังจังครับผมตังจัง
ใช้คลิกแล้วนะ
จะคิดแล้วนะ
ไปแล้วไปแล้วเว้ยไปคนแรกเลย
โอ้แม่งโคตรแหลกเลยเครื่องหาย
ตายคนแรกเลย รอดได้ไงวะ
โอ้โห
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้นี่หลัง ระวัง
Double kill. Red team win.
อ้าว เอ๊ะไม่ได้ที่โล
เป็นอะไร
ผมไม่ได้